ค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณน้อย <coughs> I love you นะคะสำหรับน้ำลาย สำลักน้ำลายอืม ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยนะคะแบ่งปันกันเหมือนเดิมเด้อนะคะสวัสดีค่ะพี่นิดหน่อยคนสวยสวัสดีจ้านะคะน้องโรสนะคะสวัสดีค่ะคุณสังวานนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะวันนี้นะคะเราจะมาปล่อยต่อนะคะเราจะปังกันต่อเด้อนะคะ วันนี้นอยของหน่อยเนาะต้องบอกว่าเลขตุบนะคะไม่เข้าแต่ที่เข้าตัวเจาะเนี่ยเป็นเข้าเลขสูตรนะคะเข้าเลขสูตรห้าห้ากับห้าสองเนาะแล้วก็มีปล่อยเอ่อแนวทางไปในกลุ่มฟรีแล้วก็แฟนเพจด้วยใครได้บ้างใครได้ห้าห้ากับห้าสองบ้างค่ะใครได้บ้างเอ่ยนะคะส่วนลาวของเรานี่ต้องบอกว่าแตกไม่แตกตัวเจาะแต่แตกวิ่งลูดบนล่างเลยแม่นะคะบนล่างเลยเนาะ งามหลายนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ได้ฮานอยห้าห้าด้วยนะคะโอ้ขอบคุณค่ะนะคะคิดถึงคนบ้านนนหน่อยแน่เด้อนะคะโอ้บ้านเฮาบ่นี่บ้านเฮาบ่นี่นะคะคิดฮอดทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะบ้านเฮาซอยไหลซอยแชร์เลยเด้อนะคะคิดฮอดค่ะนะคะบ่ลืมบ่ลืมบ้านเฮาเนี่ยบ้านเกิดเนาะนะคะบ้านนนน้อยนะคะโฆษณานิดนึงเนาะแฟนคลับอยู่บ้านนี่หลายคือกันได้นี่เนาะใครเป็นสาวอีสานบ้างคะหน่อยต้องบอกว่าหน่อยเป็นสาวอีสานนะคะฟังจากสำเนียงนี่คือโกอินเตอร์มาก <laughs> สำเนียงแม่นคักนะคะสวัสดีค่ะพี่บัวสวัสดีค่ะคุณสุภพรชัยนะคะโอ้ชื่อเพราะมากสวัสดีค่ะคุณรุ่งทิพย์นะคะสวัสดีเด้อนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้แชร์แชร์นะคะ ถ้าใครนะคะอยากปังใครอยากดวงเปิดแชร์เลยนะคะแชร์เลยนะแชร์เลยนะคะยิ่งแชร์นะคะยิ่งทำให้เราเนี่ยได้บุญได้อานิสงส์โดยที่เราแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อน แชร์ออกไปเลยนะคะ เอฟ ซี ของหน่อยบอกว่าวันไหนไม่ได้แชร์ไม่ปังเลยพี่หน่อยวันไหนไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้นั่งสมาธิดวงไม่เปิดเลยเพื่อนว่าเออนะคะไม่ได้ซื้อค่ะนะคะไม่เป็นไรนะคะใครที่ยังไม่ปังก็เรามีอ้าว เมื่อกี้นี้บอกสัญญาณอ่อนไลฟ์สดไม่ได้ทุกคนค่ะหน่อยขอถามนิดนึง โอ้ห้าห้ายี่สิบบาทครับคุณหัวใจสายหมอกขอบคุณค่ะไม่เปิดให้เข้ากลุ่มบ้างเหรอครับ มีค่ะหน่อยมีให้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ค่ะแต่ว่าหน่อยไม่ได้มีเก็บค่าสมาชงสมาชิกเด้อนะคะมีก็แค่บูชาเครื่องรางนะคะแล้วก็มีแถมให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มสมาชิกนั่นแหละนะคะก็ต่างกันพี่จะรอหวยไทยก็พอก็พอค่ะน้องนิดหน่อยอ๋อ เล่นแต่หวยไทยบอกค่ะนะคะนะคะใน TikTok ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกเตือนนะคะถูกเตือนถูกเตือน นะคะโพสต์ไม่ได้ไลค์ไม่ได้นะคะจนไปถึงวันที่เก้าเลย นะหน่อยว่านะสงสัยไม่แน่มันจะปิวเร็วๆนี้แหละเพราะโดนเตือนหลายรอบแล้วขนาดแบบหลีกเลี่ยงทุกอย่างทุกวิธีแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะขนาดพูดเลขตุ๊บขนาดพูดข้างบงข้างล่งคือแบบ เลี่ยงทุกอย่างแล้วแม้แต่ตัวพิมพ์คำว่าตัวก็ ฟันหรือว่ารัฐบาลคือแบบใช้ภาษาที่แบบอ่านไม่ได้ก็จับหมด พ่อแม่พี่น้องนะคะอย่าลืมนะไปติดตาม TikTok ช่องใหม่ของหน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆได้มาไลฟ์สดกันเนาะนะคะเพราะส่วนมากหน่อยจะไลฟ์ผ่าน TikTok หน่อยรู้สึกว่า TikTok เนี่ยการไลฟ์เนี่ยมันเสถียรกว่านะคะในเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยหน่อยรู้สึกว่ามันมันลื่นไหลกว่าแฟนเพจเด้นะคะอันนี้ก็ส่วนตัวนะคะอืมกดติดตามไว้นะคะที่หน้าแฟนเพจแอดมินนะคะเขาได้แปะแปะลิงก์ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะแล้วต้องบอกว่ากดลิงก์เข้าไปเนี่ยมีได้ลุ้นรับรางวัลได้รับเงินด้วยเด้นะคะเป็นเป็นจากเอ่อ TikTok เขาแจกให้นะคะอืมสวัสดีค่ะคุณอุ้ยสวัสดีค่ะคุณนันสวัสดีค่ะคุณสาวภาสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะใครยังไม่แชร์บ้างใครยังไม่แชร์บ้างนะคะช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันนิดนึงนะคะ ขอดูยอดแชร์ก่อนถึงร้อยหรือยังมีคนดูร้อยเนี่ยมีคนแชร์ถึงร้อยหรือยังเนาะ ร้อยหรือยัง แชร์ถึงร้อยหรือยังเนาะ โอ้โอ้ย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 ก็มาแชร์หน่อยแท้นะคะเล่นเฟซดีกว่าครับ คนรองรับติดตามเยอะกว่าเก่าค่ะนี่นะคะ ได้ค่ะหน่อยก็ว่าจะไลฟ์ทั้งสองแหละนะคะไลฟ์ทั้งสองเลยนะคะไลฟ์ทั้งสองเลยก็จะสลับกันไปไม่ไม่ทิ้งทางใดทางหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีคนกดแชร์ให้หน่อยแค่สิบห้าแชร์เองนะคะมีคนกดให้แชร์แค่สิบห้าแชร์เองคือแชร์หน่อยกันแท้นะคะบ่อยากได้เลขตุบกันบ่นะคะสวัสดีแต่หลายด้านหมดเลย รีบก่อนหมดแผงค่ะทุกคนค่ะ ลอยมาเต็มตาสามตัวเมืองเกิ้งพ่อแม่พี่น้องนะคะเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้สดสดร้อนๆเลยแล้วก็ไลฟ์สดบอก เอฟ ซี ผ่านไปแล้วแต่ทีนี้นะคะเอ้ยลองดูซิถ้าเรามาพูดใน TikTok น่าจะบอกได้หรือเปล่าช่องใหม่นะคะก็เลยรีบมาบอกลองดูนะคะคือต้องบอกว่าความฝันของหน่อยนะถ้าฝันแบบนี้ชอบไปเข้าสามตัวหน้าสามตัวหลังของลอตเตอรี่ไปหาซื้อกันนะคะฝันว่าเข้าไปในป่าค่ะทุกคนมืดมากนะคะเป็นต้นไม้เข้าไปยิ่งลึกๆๆมืดแทบจะไม่มีแสงตัวเลขลอยมาจากไหนไม่รู้รีบจดไว้เลยเลขเก้าหนึ่งหก นะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ต้องบอกว่าแนวทางที่หน่อยบอกแล้วเข้าเนี่ยเป็นเลขสูตรแล้วก็เลขธูปแต่เลขที่บอกเนี่ยคือเลขความฝันเก้าหนึ่งหกผู้หญิงสี่ สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเก้านะจ๊ะซื้อลอตเตอรี่ด้านบนเลยค่ะ add ไลน์เลยนะคะ